สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ bluebellboo วันนี้นะคะเบลก็จะเอากระปุกลงมานะคะเบลจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เบลเอากระปุกลงมาวิ่งเล่นข้างล่างแล้วนะโดยที่คนที่เอามาก็ไม่ใช่เบลนะคะแต่ก็คือโอ๊ตนั่นเองนะคะ
ผมทรงใหม่รับไม่ได้ เหมือนดาราครอบอ่ะ อืม
มันก็ไม่ได้แย่หันข้างหันข้างหันข้างได้อยู่ อ่าโอเคกลับเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะคะคือกระปุกอ่ะเขาโตขึ้นแล้วไงทุกคนดังนั้นเนี่ยพื้นที่เขาเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยเนาะเบลก็เลยต้องพาออกมาวิ่งเล่นข้างล่างเนาะเพราะว่ากระปุกเนี่ยข้อเสียของเม่นยักษ์เลยนะทุกคนก็คือกระปุกเนี่ยเขาจะชอบปิดตลอดเวลาเวลาที่เขาแบบดีใจแสดงความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นเนี่ยมันเริ่มที่จะให้เขาเดินไปเดินมาไม่ได้แล้วถูกไหมเอาไว้ในกรงใหญ่ก็สงสารเขาเนาะเพราะว่าเขาเองก็ต้องการพื้นที่เบลก็เลยคิดว่าเบลเนี่ยจะอุ้มเขาลงมามากที่สุดเท่าที่จะทำได้
มากที่สุด มากที่สุด
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเบลก็จะเอาไว้ปล่อยวิ่งตอนกลางคืนนะคะอยู่ตรงระเบียงเนาะแล้วเช้ามาแล้วก็ถูทีเดียวระหว่างเดินเนี่ยเดี๋ยวเบลจะอัปเดตชีวิตของเบลคร่าวๆเร็วๆด้วยนะคะทุกคนก็คือช่วงนี้ทุกคนเบลทำงานหนักค่อนข้างเยอะนะทั้งเบลทั้งโอ๊ตเลยเพราะว่าเบลทำกลับมาทำช่อง Free Time Wow ใช่ไหมซึ่งเป็นช่องแบบเป็นช่องเด็กซึ่งช่องเด็กเนี่ยมันไม่ใช่แบบเอ้ยง่ายๆแบบเล่นของเล่นอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันเป็นช่องที่แบบว่าทำเป็นแนวละครทำเป็นแนวเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยโหมืดมาก ประตู
ไม่ชอบใหม่
โอ้ย
เฮ้ย โจมตีใหม่
ใช่ไหม
โจมตีใหม่
คือเวลาที่มีสัตว์มาใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างรับน้องพอสมควรเลยนะคะซึ่งไมเบลอ่ะเป็นขนขนทุกคนเขาก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะ โจมตีมาโฉบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆตัวเองอ่ะสู้เขาไม่ได้เลยนะ เฮ้ย นี่วิธีการของโอ๊ตนะคะก็คือ มีที่ป้องกันนะคะเป็นของคุณพ่อโอ๊ตนะคะที่เขาให้ไว้นี่
เอาใช่คุณเห็นด้วย
อะไร ทำท่านั้นดิ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย มันไม่ทำหรอกวันเนี้ย
ลองได้ทำท่าไหม
เฮ้ยอะไรจม
ไอ
เอ้ยไอ้
ไอ
โอ้ไปกัดก็ไปกัดเขาอืม
รีบเดี๋ยวรีบเก็บเด็กเก็บเด็กดีกว่าถ้าเวลาที่เก็บนกเนี่ยเบลก็ต้องออกมานั่งรอข้างนอกนะคะเพราะว่า พวกเขาจะบินมาขอความช่วยเหลือจากเบลนะคะแล้วเบลก็จะแบบไม่ชอบให้โอ๊ตเนี่ยมาเก็บเขาบนตัวเบลเนาะมันก็เลยทำให้ไม่ได้เก็บสักทีนะคะเบลก็เลยต้องออกมาข้างนอกก่อนเดี๋ยวเราก็มีเวลาเมาท์มอยกันอีกนิดนึงนะคะก็คืออย่างที่เบลบอกเนาะเมื่อกี้ว่าเบลทำงานค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ย เสร็จแล้วเหรอ อาจจะทำให้แบบว่าเบลไม่ค่อยได้ลงคลิปในช่องนี้เท่าไหร่เนาะก็จะพยายามลงคลิปให้ได้อะหนึ่งอาทิตย์อาจจะพยายามลงให้ได้สักคลิปหนึ่งนะคะทุกคนคือถ้าเบลหายไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าเบลจะกลับมาทำแบบจริงจังแน่ๆเลยคือตอนที่ฟาร์มเนี่ยเขาเริ่ม run ไปแล้วนะคะกระปุก ดูมา บุกขา ไม่ออกหรอ หืม ปุยขามาปุย ปุยขาปะเอาเถอะนะกระปุยนี่ไงนี่ไงทุกคนปิดแล้วเห็นไหม ปุยปุยปุยใจเย็นเย็น
ไม่เอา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ปุยใจเย็นเย็น ปุยขาใจเย็นเย็นลูก ไม่ทำอะไรเลยไอ้ไอ้ระวังระวังระวัง
ใจ
แกลองแบมบี้นะ บี้บี้บี้ โนไม่เอา
โอเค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 
อะได้ละ ให้เขาสะดิ้งนิดนึงนะคะ
ดื้อมาก จะจะดิ้งอะไรเยอะแยะดื้อ
ดื้อมาก พี่โอ๊ตกำลังเขย่าอยู่นะคะให้เขาใจเย็นๆนะ นะคะให้เขาให้เวลาเขานิดนึงเนาะ โอเค นี่เขาก็จะโอเคขึ้นนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โอ๊ตเราลงไปก่อนเลยเนาะเอาไปปล่อยไว้ในคอกเตือก
จะ
ไปเลยค่ะ เนาะ
อ้าวดื้อ
เนี่ยเหม็นหมดเลยปุกอะ สองหมูหลบ หลบ สองหมูหลบเลย
ไม่ใช่อาหารครับ
ไม่เอาไม่ใช่อาหารครับระวังระวังนะเดี๋ยวกระโดดทับตือ
อ่ะปล่อยแล้วนะ
พี่โอ๊ตระวังพี่โอ๊ตระวัง แค่นี้แหละโหยมาไหนปุกกดปะไม่กดเนาะ
ถ้าลงมันไม่โกรธแล้ว
ไม่กดแค่ไม่ชอบใช่ไหมลูก ปุกแค่ไม่ชอบเฉยๆเนาะ
ครับ
อืมเก่งมากครับเอามือปุกไปโดนหน้าแก
เออ
มาแล้วนะคะ ใช้เดตตอลนะคะในการฆ่าเชื้อเนาะ นิดเดียว มีแค่จุดเดียวเนาะ โอเค
อะไรตรงนี้
อันนี้อันนี้เราเหยียบหรือว่ากระปุก
เขาเหยียบ
เบลเปลี่ยนใจแล้วนะคะเอาอันนี้ถูเลยดีกว่าเนาะ นี่คือตรงที่เขาเก็บเมื่อกี้น่าจะปล่อยเยอะสุด
พี่โน่ วันนี้หนูเรียบร้อยจัง
ก็วันนี้ของเบลก็จะประมาณนี้นะคะแล้ววันนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาแชร์ใต้คอมเมนต์ให้เบลฟังบ้างนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย